โอกาสต่อไปก็ ให้ตั้งใจ กำหนดสติของเราอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งวันนี้ก็เป็นวัน ที่พวกเราได้มีโอกาส ได้มาระลึกถึงคุณของบิดา หรือว่ามารดาผู้ให้กำเนิดแก่เรา พระพุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลที่ หาได้ยากในโลกนั้น คือผู้ที่ทำคุณแก่เราแล้วไม่หวังผลตอบแทนใดๆก็คือบิดามารดาของเรานั่นเอง บิดามารดาที่ทำคุณแก่บุตร มีเมตตาดุจดังพระพรหม มีเมตตาต่อบุตรเสมอมีกรุณา ต่อบุตรตั้งแต่อยู่ในครรภ์มาจนเจริญวัย หรือจนว่าบุตรนั้นสามารถประกอบอาชีพตัวเองได้นบิดามารดานี้ นะ พระพุทธเจ้าท่านจึง ยกย่องสรรเสริญว่าเป็นผู้ที่มีบุพการีชน พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลที่มีคุณต่อเรานั้นนะเรียกว่าบุพการีชนก็คือบิดาและก็มารดา นะของเรา บุตรที่รู้จักคุณของท่านแล้วก็ตอบแทน ในคุณของท่าน เป็นผู้มีกตัญญูกตเวทิตา อันนี้เป็นบุคคลที่หาได้ยาก นะในโลก งั้นเมื่อเรานี้เป็นบุตรก็ต้องรู้จักคุณของบิดามารดาก็ต้องตอบแทนคุณของท่าน บิดามารดานั้นนะ ผู้ที่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานึกว่าเป็นพรหมของบุตร จึงเป็นที่ยกย่องว่า บิดามารดานั้นเป็นพระอรหันต์ที่อยู่ในบ้าน เพราะอะไร เพราะถ้าเกิดว่าลูกนั้น ได้ทำบิดามารดาให้เสียชีวิตไปแล้ว นะเท่ากับทำปิตุฆาตหรือมาตุฆาต เท่ากับกันกับฆ่าพระอรหันต์เหมือนกัน ถ้าบุคคลใดทำปิตุฆาตมาตุฆาตหรือฆ่าพระอรหันต์นี้ นะ ก็เรียกว่ามีโทษกรรมอย่างหนัก ทีเดียวจะต้องไปสู่ในอบายภูมิ เช่นพระเจ้าอาชาติศัตรู พระเจ้าพระเจ้าอาชาติศัตรูนี้เป็น นะ พระราชโอรสของพระเจ้าพิมพิสาร ตอนที่ นะ พระมเหสี ของพระเจ้าพิมพิสารนี้ตั้งครรภ์ ก็มีความรู้สึกว่า พระมเหสีต้องการที่จะนะ ดื่มเลือดเสวยเลือดของพระสามี แต่พระสามีก็เป็นพระโสดาบันเนี่ยนะพระเจ้าพิมพิสารเป็นพระโสดาบัน ก็ มีความรัก นะในพระมเหสีเป็นอย่างมาก พระมเหสีไม่ได้ดื่มเลือดก็รู้สึกกระวนกระวายใจนี่เรียกว่ากรรม นะ ที่ พระเจ้าอชาตศัตรูมาเกิดเนี่ย ที่จะมาทำร้ายบิดาถึงชีวิตก็ปรากฏตั้งแต่อยู่ในครรภ์ บรรดาโหราจารย์ทั้งหลายก็ทำนายแล้ว ว่าถ้าเกิดคลอดออกมาแล้วนี่บุตรชายนี้จะต้องมานะ ทำร้ายพระราชาถึงชีวิต แต่พระราชาก็มีความรัก ในลูกเพราะเป็นพระโสดาบันไม่มีความอาฆาตพยาบาท แต่พระมเหสีนี้ต้องการทำลายครรภ์นะ เสียก่อนกลัวว่าจะมาฆ่าพระสวามีจริงๆแต่พระเจ้า พิมพิสารก็ได้เดินทางไปห้ามเอาไว้ ที่ชานเมือง เมื่อพระเจ้าชาติศัตรูนี้ เกิดขึ้นมา เป็นยังไงต่อมาก็ไปหลง ศรัทธาในพระเทวทัตขึ้นมา พระเทวทัตตอนนั้นก็ยังมีฤทธิ์มีอำนาจ ก็แปลงตนเองนะ เป็นงูใหญ่มาพันคอพระสอของเออ พระเจ้า อชาตศัตรูเนี่ย พระเจ้าศัตรูก็มีศรัทธาเลื่อมใส พระเจ้าพิมพิสารนี้เป็นพระโสดาบันเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าของเรา คราวนี้ คือพระเทวทัตต้องการเป็นใหญ่ในหมู่สงฆ์ พระเจ้าอชาตศัตรูก็ ถูกพระเทวทัตยุแย่ในที่สุดก็ นำ บิดานี่ก็ไปขังเอาไว้ นะถ้าเราได้ไปอินเดียแล้วศึกษาในพุทธประวัติ นะก็เห็นว่ามีคุกที่จองจำพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารเป็นพระโสดาบัน ที่อยู่ในคุกสามารถมองเห็นพระศาสดาได้ก็มีปิติมีปราโมทย์ก็ไม่ตาย ต่อมาก็พระเจ้าชาติศัตรูก็จับ กีดฝ่าพระบาทของท่าน ท่านเดินจงกรมไม่ได้ นะไม่เสวยนะไม่ได้เสวยพระกยาหารในที่สุดก็ตาย สวรรคต พระเจ้าชาติศัตรูนี้ ในวันที่พระเจ้าพิมพิสาร สวรรคตก็ได้พระราชโอรสพอดี นะ ข้าทาสบริวารก็มาทูล ทั้งดีใจก็นึกถึงบิดา ขึ้นมาทันทีเมื่อมีลูกขึ้นมานี่แต่สายไปซะแล้ว ท่านได้ทำบิตุฆาตไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้มีกรรมอย่างไร พระเจ้าชาติศัตรูนี้พยายามที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ทำสังคายนาเป็นเจ้าภาพสังคายนา นะ พยายามสร้างวิหารสร้างเจดีย์ ฟังธรรมพระศาสดาเป็นอย่างดี แต่ด้วยกรรมที่ได้ฆ่าบิดา ไม่สามารถบรรลุความเป็นพระโสดาบันได้ พระเจ้าตรัสว่าถ้าเกิดว่าพระเจ้าชาติศัตรูไม่ได้ฆ่าบิดาแล้วจะได้เป็นพระโสดาบันนะเนี่ย แต่นี่เธอได้ทำกรรมหนัก เป็นบิทุฆาตต้องไปเสวยในอเวจีมหานรก นะ ที่อยู่พร้อมกับพระเทวทัตที่ได้ทำ โลหิตตุบาท ทำข้อเท้าของพระพุทธเจ้าของเราให้ห่อพระโลหิตก็เป็นกรรมหนัก คราวนี้พระเจ้าชาติศัตรูนี้ ถึงแม้ว่าจะทำกรรมหนักอย่างนี้ก็ตามถ้าพ้นกรรม ที่ได้เสวยในนรกภูมิแล้วนะบารมีที่ได้ ทำสังคายนาอุปถัมภ์พุทธศาสนานั้นก็จะส่งผลให้ท่านขึ้นไปนะสู่สวรรค์ได้ แต่ว่าวิบากกรรมที่ท่านได้ทำนี่แหละมันแรงมันหนักมากเพราะฉะนั้นพวกเรานี่ นะ เรามีบิดามีมารดาเป็นผู้ให้กำเนิด เกิดขึ้น นะเราเป็นเลือดเนื้อเป็นเชื้อไขของท่านแล้ว เมื่อเรารู้จัก สิ่งที่ท่านได้ทำดีกับเราเราต้องตอบแทนในคุณของท่าน นี่เรียกว่าเป็นกตเวทิตาเป็นบุคคลที่หาได้ยาก ในโลก เมื่อเรารู้จักตอบแทนในคุณของท่านเช่นนี้ นะ ย่อมเป็นมงคลของชีวิต ดังเช่นพระพุทธเจ้าของเราตรัสสรรเสริญพระสารีบุตรเถระ ซึ่งพระสารีบุตรเถระในวันหนึ่งเนี่ย ไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ นะวันนั้น มีทารพราหมณ์ทำผู้เฒ่าคนหนึ่ง ใส่บาตรให้ท่านหนึ่งทัพพี ท่านบอกวันนั้นเนี่ยร่างกายของท่านเป็นอยู่ได้เพราะข้าวทัพพีนั้น แต่ต่อมาเนี่ยทารพราหมณ์นี้ก็จะเข้ามาอุปสมบทในพุทธศาสนา นะก็เป็นคนแก่แล้วไปที่ไหนอุปัชฌาย์เขาก็ไม่อยากจะบวชให้ นะเพราะว่าคนที่มีอายุมาก ย่อมจะมีความคิดมีความเห็นมีทิฏฐิมานะว่าตัวเองนั้นผ่านโลกมามากมาย มีความรู้มากมายมีประสบการณ์มากมายก็จะเป็นคนที่มีทิฏฐิมานะสูง นะส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น พระอุปัชฌาย์จึงไม่ไม่มีใครที่จะรับบวช พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสถามในที่ประชุมสงฆ์ว่า นะใครจะรับ ทารพราหมณ์นี้ไปบวชบ้าง เออ ปรากฏว่าพระสารีบุตรเถระนั้นน่ะ ก็รับอาสาที่จะเป็นพระอุปัชฌาย์ ที่จะบวชให้ทารพราหมณ์ พระเจ้าตรัสว่าเธอเห็นคุณอย่างไร พระสารีบุตรบอกว่าวันนั้นนักข้าพระองค์ไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ทารพราหมณ์นี้ใส่บาตรข้าพระเจ้า ข้าพระเจ้าหนึ่งทัพพี จึงมีอายุยืนอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ พระพุทธเจ้าตรัสสรรเสริญพระสารีบุตรว่าเป็นผู้ที่มี นะกตัญญูกตเวทิตาธรรมเป็นผู้เลิศ นะอย่างนี้เป็นต้น เห็นไหมว่า ท่านเป็นนักปราชญ์เป็นบัณฑิตแม้ได้รับข้าวทัพพีเดียวก็ระลึกถึงคุณ ของธารพราหมณ์ ส่วนธารพราหมณ์นี้มีเป็นผู้ที่มีวาสนา มีพระสารีบุตรเป็นพระอุปัชฌายะ เมื่อบวชแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติลดละกิเลสในที่สุดก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย พระเจ้าตรัสถามพระสารีบุตรว่าธารพราหมณ์เป็นอย่างไร พระสารีบุตรก็บอกว่าโอ้เป็นผู้ที่ว่าง่ายสอนง่ายจริงๆนะ สอนอะไรก็ทำนะว่าอะไรก็เชื่อ พระเจ้าเลยตรัสสรรเสริญธารพราหมณ์เป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย อย่างนี้เป็นต้น งั้นพวกเราเนี่ยเมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วมีโอกาสดี นะ ว่าพวกเราก็มีบิดามีมารดาเป็นผู้ให้กำเนิดแก่เรา เราได้ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมานี้ ก็เพราะว่าท่านได้ นะให้ชีวิตแก่เรามา เมื่อมีชีวิตเริ่มต้นขึ้นมาแล้วอย่างอื่นจึงเกิดขึ้นมาได้ แต่ว่าเป็นไงล่ะเมื่อเราเติบใหญ่ขึ้นมาเราศึกษาเราเรียน เราก็เริ่ม มีร่างกายที่แข็งแรงก็จะเริ่มที่จะต่อต้านต่อสู้ นะต่อคำสอนของบิดามารดานะของเราได้ เราก็ไปเชื่อเพื่อนบ้าง เราก็มาเรียนหนังสือไม่จบบ้าง หรือบางครั้งสมัยนี้ยาเสพติดมันก็มากมาย ถ้าเราหลงไปแล้วมันก็ เอ่อทำให้ใจของเรามันมัวเมาไม่เห็นคุณของบิดามารดาที่ให้กำเนิดเกิดขึ้นมา เพราะอะไรเพราะเมื่อเราดีบิดามารดาก็มีความสุข ใจอิ่มใจ เมื่อเราไม่ดีท่านก็พร้อมให้อภัยเสมอ ไม่มีใครรักเราห่วงเราเท่ากับบิดา มารดาของเราซึ่งเป็นพระอรหันต์ นะเป็นพระที่อยู่ในบ้านเป็นพระที่อยู่ในเรือน เราต้องกราบท่านเราต้องไหว้ท่านต้องเคารพต้องคารวะ พยายามแนะนำให้ท่านมีธรรมะ ท่านเป็นผู้ที่ มีความหลงอยู่ก็แนะนำท่าน นะบางครั้ง บุตรก็มีความรู้ในธรรมะมากกว่าบิดามารดา อย่างเช่นพระสารีบุตรเถระนี้เนี่ย ในวันสุดท้าย ท่านจะเอ่อ ท่านจะนิพพานแล้วก็เข้าไปที่บ้านของท่านเลย โยมแม่โยมมารดาก็ดีใจนางสาลีนี่ดีใจมากเลย เออลูกของเราบวชจนวัยชรา นะชลอยจะมาลาสิกขาซะแล้วก็ดีใจรอวันนี้มานานแล้ว นะแต่ปรากฏว่าพระสารีบุตรนั้นน่ะนะท่านป่วยนะใกล้ที่จะนิพพาน เมื่อการใกล้จะนิพพานนั้นท้าวพระมัคควานเทว พระจอมไตรโลกอ่าเป็นเทวดาอยู่ที่ ดาวดึงส์เป็นใหญ่นะในไตรตรึงนั้นน่ะก็เข้ามากราบมาเยี่ยมท่าน พระพรหมทุกชั้นก็มาเยี่ยมท่านท่านท้าวจตุมหาราชิกาก็มาเยี่ยมท่าน มีแสงสว่างเรืองรองมากมาย มารดาท่านก็แปลกใจว่าทำไมนะในห้องของ พระลูกชายจึงมีแสงสว่างมากก็ได้ นะเรียนถาม นะ พระสารีบุตรแล้วก็จะมีน้องชายของท่าน ก็ดูแลอุปถากก็ได้กล่าว เล่าให้ฟังว่าเทวดาชั้นไหนมาบ้าง พระพรหมชั้นไหนมาบ้าง นะแม่ของท่านนี้มีศรัทธาในท้าวมหาพรหมท้าวมหาพรหมก็ยังมากราบพระสารีบุตร โยมแม่ของท่านก็เลยคลายทิฏฐิมานะเริ่มศรัทธาเริ่มใส ในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ท่านก็เลยเทศโปรดสอนในที่สุด โยมแม่ของท่านก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันนี่เราเป็นอภิชาตบุตร ก็ได้แนะนำมารดาจนมีดวงตาเห็นธรรมได้ ในวาระสุดท้ายก่อนที่ท่านจะ นิพพาน เห็นไหมว่าพระสารีบุตรนี้เป็นผู้ที่เลิศในทางกตัญญูกตเวทิตา พวกเรานั้นจึงควรถือเป็นตัวอย่าง ปฏิบัติให้เป็นมงคลในชีวิตของเรา ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ที่มีกตัญญูกตเวทิตานี้ นะเป็นมงคลชีวิตอันสูงสุด พวกเราอาจจะไม่ได้ใส่บาตรไม่ได้ทำบุญแต่ว่าเราสนใจอุปถากบิดามารดาของเราเป็นอย่างดี นะอันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศล เรานี้เคารพพระก็ต้องเคารพบิดามารดาของเราด้วย เราพูดกับสมณะด้วยความเคารพเราต้องพูดกับบิดามารดาของเราด้วยความเคารพคารวะด้วย เมื่อเราทำการงานได้ก็ต้องแบ่งทรัพย์ในบางส่วนนั้นเอามาเลี้ยงดูท่าน นะท่านเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องมาดูแลท่านให้ดีให้กำลังใจแก่ท่าน อันนี้ เป็นมงคลแก่จิตใจของเราอย่างมากทีเดียว เพราะพวกเรานั่นจะมี สิ่งที่ดีในใจมากขึ้นไปก็ต้องเริ่มต้นจากกตัญญูกตเวทิตา ธรรมนี้เสียก่อน นะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันพ่อแห่งชาติ เราก็มาคิดถึงในประเทศไทยของเรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่แหละ เป็นพ่อของชาติแล้ว นะ เมื่อท่านบำเพ็ญเสียสละประโยชน์อันใหญ่หลวงแก่ราษฎรของท่านด้วยความมีเมตตากรุณา นะ มีมุทิตาเมื่อพวกเราทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุขพวกเราทั้งหลายมีทุกข์ท่านก็ไม่ซ้ำเติม เรียกว่าเป็นคุณอันยิ่งใหญ่นะแก่ประชาชนชาวไทยของเรา นั้นพวกเรานี้มาเกิดอยู่ ในประเทศไทยก็นับว่ามีบุญว่าเรามีพระพุทธศาสนาที่เรานับถือเลื่อมใสมีมหากษัตริย์ เป็นผู้ที่ทนุบำรุงพุทธศาสนาอย่างอย่างดี พวกเรานั้นก็ได้มีโอกาสนะได้ปฏิบัติในธรรมะ ได้ศึกษาพระองค์ก็ทำเป็นตัวอย่าง นะแก่พระสนิกร ชาวไทยของเรา ให้พวกเราได้ศึกษาและก็พยายามปฏิบัติในทานในศีลในภาวนา นั้นดำรงตนอยู่ด้วยความเป็นผู้ที่มีศีลหรือมีธรรมอย่างนี้แหละ นะจิตใจของเราก็ย่อมจะเจริญ ขึ้นไปเรื่อยๆก็เป็นวันที่พวกเราต้องมาระลึกหรือระลึกทุกๆวันเลยแหละให้มีวันพ่อให้มีวันแม่ทุกวันนั่นแหละให้โทรเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ทุกวันไม่ใช่วันเดียวนะทุกๆวัน นะเช้าก็ดีกลางวันหรือเย็นตอนไหนสักเวลาหนึ่ง ถ้าเราอยู่ห่างไกลกันก็โทรไปเยี่ยมสอบถามความสุขความทุกข์ของท่านทุกวันทุกวันท่านก็ให้ศีลให้พรแก่เราเราก็จะมีความเจริญมีความรุ่งเรืองนะอย่างนี้นะก็จะเป็นการดีเมื่อเราก็ได้มาทำมาปฏิบัติธรรมให้ท่านอนุโมทนา ในคุณงามความดีในบุญกุศลของเราที่เรามีทานมีศีลมีภาวนาเอออย่างนี้เป็นต้นให้พยายามตั้งใจอย่างนั้นให้ตั้งอยู่ในคุณงามความดีและขอให้เจริญในธรรมทุกการทุกท่านเถิด